ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลลาวพี่น้องนะครับ แนวทางรัฐบาลลาวได้พี่น้องเด้อนะครับ แนวทางเพิ่น สิออกมาในรูปแบบใดพี่น้องเนาะ ถ้าออกมาตามสูตร ตามข้อคำนวณเนาะ คาดเดากันยากหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องนะครับ เมื่อนี้พ่อใจดีก็สิไปลงแนวทางอีกสามสำนักที่ยังบ่ได้ลงพี่น้องนะครับอีกสามสำนักยังบ่ได้ลงพี่น้องมีพ่อใจดีมีเจอ้อย มี เอ่อปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับสามอาจารย์ พี่น้อง มาเบิง มาตามต่อแนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับพ่อใจดีไว้เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดีถ้าไว้ใจพ่อใจดีก็ตามนะพี่น้องเนาะถ้าเชื่อมั่นใน อ่า เชื่อมั่นเชื่อใจพ่อใจดีแนวทางพ่อใจดีก็ให้พี่น้องติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์พร้อมพี่น้องนะครับถ้ามั่นใจถ้าไว้ใจให้ติดตาม พี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องนะมักอาจารย์ใดสำนักใดให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาแนวทางตัวที่เข่าที่หลุดพี่น้องก็คงสิรู้ดีแต่รับประกันเลยพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องพ่อใจดีถือว่าแข็งเติบนะพี่น้องนะถือว่าแข็งพี่น้องนะครับ ยากที่สิหลุดพี่น้องหลุดก็หลุดหน่อยพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาพิจารณากันพี่น้องให้กำไรให้กำลังใจกันพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็สู้เฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาหลาย เขาผู้เดียวพี่น้องเนาะ ให้ถือวางสั่นพี่น้องเฮาสู่กับลาวพัฒนาเบิ่ง เอาพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของลาวพัฒนากับพ่อใจดีเนาะ อ่าวัน ที่สอง วันที่สองกย จักไผสิเข้าไผสิหลุดเลยพี่น้องเอ้ย สองห้า หกเจ็ดสูตรไผสูตรมั่นพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักอาจารย์ใดติดตามอาจารย์ใดให้พี่น้องติดตามอาจารย์นั่นเบิ่งอาจารย์นั่นพี่น้อง มันหลายตัวหลายหางพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา นะครับหลายผู้หลายไห้พี่น้องนะครับเนาะมั่นใจอาจารย์ใดคือว่า มั่นใจอาจารย์นั่นพี่น้องนะครับวัดดวงเอาพี่น้องนะครับเนาะ บ่มีผู้ใดทราบได้ดอกว่าสิออกตัวใดนะพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับ พี่น้องมักพ่อใจดีก็ตามพ่อใจดีนะ เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางพ่อใจดีจะให้พี่ให้น้องตัวใดพี่น้อง วันนี้สูตรพ่อใจดีก็สิบ่คือ เพิ่นพี่น้องนะครับเนาะ ปรับปรุงสูตรให้มันแตกซื่อๆได้พี่น้อง ปรับปรุงสูตรให้มันแตกซื่อๆพี่น้อง นะอยากให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องพ่อใจดีก็เลยพิจารณา เบิ่งว่าสิเป็นอะไรพี่น้องมาเบิ่งกันพ่อใจดีแปลกหมู่เลยล่ะ งวดนี้แปลกแหวกแนวเลยวิ่งบน ล่างรถ พร้อมกันเลยพี่น้องวิ่งบนล่างพร้อมกันเลย นะครับ พี่น้องสิมักน้ำหรือบ่มักก็บ่เป็นหยัง เนาะ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องมักทั้งสองตัวพี่น้องจักสีตัดสินใจเอาตัวใด เนาะพี่น้องมักแห้ง สูตรนี่นะสูตรมักแห้งพี่น้อง นะครับ มักแห้งพี่น้องนะครับเนาะ มักแห้งหลายพี่น้องนะครับ มักบ่รู้สิว่าจังไดพี่น้องเอาลองเบิ่งพี่น้อง ผิดถูกบ่ว่ากันได้พี่น้องแต่พ่อใจดีมักที่สุดมักแห้งมักเป็นส่วนตัวเลยล่ะ นะครับ ระหว่างศูนย์กับสองพี่น้องมากหลายพี่น้องมีสองกับศูนย์ พ่อใจดีก็ตัดเอาจิตเอาจิตใจเอาศูนย์เลยพี่น้อง นะผิดถูกบ่ว่ากันได้พี่น้องเด้อ พี่น้องมักนะพ่อใจดีก็จัดพี่น้องนะครับ นี่ครับวิ่งศูนย์ นะครับ วิ่งศูนย์พี่น้อง มาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่ให้พี่น้อง พี่น้องสิมักน้ำพ่อใจดีบ่ มัก ใส่สามตัวเม็ดเดียวเลยพี่น้องนะครับพี่น้องมักจัดเลยนะครับบ่หลายตัวพี่น้องรับประกันว่าบ่หลายตัวแน่นอน นะครับ ที่ถือตาถือใจบ่ให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องมักกะจัด ขัดกระพานพี่น้องแต่ อยากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับถ้าผู้ใดไว้ใจพ่อใจดีตามพี่น้อง ถือบ่ผิดหลุดหรือเข้าก็อย่าเสียใจเพราะว่าเลขหางเดียวพี่น้องนะครับมาเบิ่งพี่น้อง มักหลายพี่น้องเลยมักหลายมักสุดๆได้แหละพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนามือนี้เด้อ นี่คือมักเป็นส่วนตัวพี่น้องมันหลายสูตรหลายอาจารย์พี่น้องนะให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องมักอาจารย์ใดก็ตามพี่น้องนะครับแต่ว่าพ่อใจดี มักที่สุด สุดที่มักพี่น้อง นะครับ มักที่สุดในบรรดาลาวพัฒนามือนี้พี่น้องนะครับรุดเข่าบ่เคยเสียดายรุดเข่าบ่เคยเสียใจพี่น้องนะครับเพราะว่ามักคักมักแน่ นะครับเนาะสูตรนี่เก่ง พี่น้องนะครับสูตรนี้เก่งเด้อ นะครับ เลขบ่หลายตัวพี่น้อง เฮ็ดจังไดกับสองศูนย์กับสองสองพี่น้องนะครับ เฮ็ดจังไดกับสองศูนย์กับสองสองถ้ามันออกตัวนี้มาคันว่าบ่ถือ ก็บ่รู้สิว่าจังไดพี่น้องสองตัวก็บ่ได้กลับพี่น้องนะครับสองสองก็บ่ได้กลับคันกลับก็แค่ศูนย์สองกับสองศูนย์เท่านั้นพี่น้องนะครับ พี่น้องมักก็ตามพี่น้อง บ่มักก็ผ่านไปแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีพี่น้องนะครับ วันที่สองกันยาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อใจดี วิ่งบนล่างศูนย์เม็ดเดียวพี่น้อง ฟัน ศูนย์เม็ดเดียวนะ จับคู่ให้สามตัวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับสามตัวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ สอง สอง ศูนย์พี่น้องเอาคันบ่มั่นใจพ่อใจดี เอาให้พี่ให้น้องอย่าลืมเด็ดขาดเลยพี่น้องนะครับอย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องเดี๋ยวอย่าพี่น้องลืมเดี๋ยวพ่อใจดีตัดให้ดีกว่า นะครับ สองศูนย์ ศูนย์สอง สองสองนี่เอาจังสี่เอาง่ายๆเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ตัดให้พ่อใจดีเดี๋ยวพี่น้องสิว่า โอ้ย บ่ได้ซื้อ นะครับบ่ได้กลับ เอาง่ายๆพ่อใจดีกลับให้พร้อมนะครับ สามประตูสองสองศูนย์สามประตูเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีตัดให้สามประตูอีกบ่หรือยังไงพี่น้องย่านพี่น้อง บ่เข้าใจนะ พี่น้องครับ แคปหน้าจอพ่อใจดีไว้นะพี่น้องนะแคปหน้าจอไว้ จังไดพ่อใจดีก็ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันแน่นอนไปหาปูมงคล <laughs> ปูสี่หนึ่งปูท่องพี่น้องนะครับถ้าออกสองศูนย์นะพี่น้องได้อย่าลืมค่าน้ำมันพ่อใจดี <laughs> <laughs> นะพี่น้องสองศูนย์ศูนย์สองอันนี้มักเป็นส่วนตัวพี่น้องมักกระจัดขัดกระพานเนาะอันนี้ก็เบาแน่หัวแน่พี่น้องเอ้ยม่วนไปน้ำกันพี่น้องอย่าซีเรียสหลายรัฐบาลไทยกะ บ่ทำงานพี่น้องนะครับเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เขาสองสำนักพ่อใจดีบ่ดีใจเลยพี่น้องย่างตามกับยาสามยาสี่พี่น้องนะครับผมจะพยายามที่สุดสิไปปรึกษาหารือกับสูตรเพิ่นนะครับเนาะเอามาฝากพี่ตอนน้องสู่ไทยต่อไปพี่น้องนะครับมื้อนี้หาทุนไปฮอดวันที่สิบหกบ่มีขาดทุนแน่นอนถ้าอยู่ช่อง พ่อใจดี Channel พี่น้องกับลาวพัฒนาหาเอาทุนลาวพัฒนาไป ลงทุนกับรัฐบาลไทย เฮาสิรวยไปด้วยกันแน่นอนรับประกันวันที่สิบหก รู้เรื่องพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอพ่อใจดีไว้พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้ออ่ะขอให้พี่น้องโชคดี มื้อแลงนี้ ทุกผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ